แล้วใครมันจะไปกินไส้กรอกอีสานได้ทุกวันคะแม่
จริงจริงตอนแรกแม่ก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่พอไปลองขายดูเองจริงๆนะจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่คิดถึงบ้าน
ค่ะ
บางคนอาจจะบอกเกี่ยวอะไรวะคิดถึงบ้าน
อ่ะก็จริง
พวกคนอีสานน่ะเขามาทำงานกรุงเทพมาทำงานต่างถิ่นใช่ไหม เขาสามารถเลือกทานไส้กรอกอีสานของเราหนึ่งไม้กินทุกวันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อทีละหนึ่งกิโลเขาก็จะกินให้แก้เปรี้ยวปากปากเพื่อนคนนี้นิดคนนี้หน่อย ที่สำคัญไส้กรอกอีสานเรามีสามรสชาติ เปรี้ยว มีหมู มีวุ้น เปรี้ยวปากอยากกินเปรี้ยวก็ซื้อเปรี้ยว วันนี้อยากกินกลมกล่อมสั่งวุ้นเส้น วันนี้อยากกินแบบธรรมดาธรรมดาแต่อยากกินพริกเยอะๆผักเยอะๆก็สั่งรวม ตอบโจทย์คนที่อยากกินของแซ่บๆ พี่บอกเคล็ดลับเลยนะผู้ชายที่แฟนวีนเก่งๆ
ค่ะ
ให้เอาไส้กรอกอีสานไปฝาก
มันช่วยยังไงคะแม่
ช่วยสิพอผู้หญิงมีความสุขแล้วก็ไม่บ่นแล้วอะ
เอาไม่หมดละ
ไม่บ่นพี่ก็เป็น
อันนี้ประสบการณ์จริง
ตัวเองเลย เดี๋ยวนี้มันมีแอป Delivery ส่งใช่ป่ะ
สามารถสั่งได้
ใช่สั่ง Delivery ได้ หรือว่าเราสั่งในตะกร้า TikTok ก็ได้ สั่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็ซื้อเก็บในตู้ พอแฟนเราจะเป็นประจำเดือนแล้ว อบรอเลย รับรองวันนั้นอ่ะชีวิตคุณทั้งอาทิตย์คุณจะมีความสุขมาก